สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมย์จะพาเพื่อนๆนะคะ ล่องเรือนะคะ ดูทะเลที่เกาะ Sandsøya นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะคะของปีนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเมย์ยังเก็บคลิปวิดีโอไว้อยู่ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ ก็มาปล่อยให้เพื่อนๆดูนะคะ ช่วงสิงหาที่ผ่านมาเมย์จะบอกว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นบรรยากาศที่แบบคูลสุดๆค่ะ วันนั้นก็ล่องเรือนะคะ ดูทะเล ดูภูเขานะคะ ดูความสวยงามของธรรมชาติ ถ้าเมย์จำไม่ผิดนะคะ วันนั้นน่ะอากาศน่าจะ ยี่สิบสอง องศานะคะทุกคน คืออากาศดีมากเลย ก็เลยพูดกับแฟนนะคะว่าอยากนั่งเรือเล่นก็เลยขับรถไปนะคะที่เกาะ Sandsøya เพราะว่าเรือของแฟนจอดอยู่ที่นู่นค่ะ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศไหมคะว่าธรรมชาติมันดีมากๆเลยนะคะ เมย์พยายามถ่ายนะคะ ไม่ให้มันย้อนแสง มันจะได้มีภาพสวยๆไงคะ เห็นไหมคะว่าฝั่งนู้นน่ะมีหมอกนะคะ เป็นหมอกเป็นเมฆบางๆนะคะ แต่ไม่ได้หนาวนะคะทุกคน วันนั้นน่ะคือหนาวนะ หนาวนิดหน่อยแล้วก็ร้อนด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าหนาวเลย คืออากาศกำลังดีค่ะ มุมเนี้ยคือสวยมากๆเลยนะคะ เมย์พยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่สวยงาม วันนั้นน่ะล่องทะเลตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ยันทุ่มหนึ่ง เพราะตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมืดมากไงคะ จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆเลยนะคะ ก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ อยู่รอบทะเลเลยนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่ว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่ทะเลเยอะนะคะ แล้วก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยตามจุด ต่างๆของประเทศนอร์เวย์นะคะ ส่วนเมย์อยู่ทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ ก็อาจจะได้เห็นทะเลเห็นภูเขาเยอะหน่อยนะคะ พยายามซูมเข้าไปใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เมย์ชอบนะคะ เวลาหน้าร้อนเนี่ยคือมันมีอะไรทำหลายอย่าง มันได้เห็นอะไรสวยๆนะคะ แต่หน้าหนาวมันก็สวยไปอีกแบบนึง แต่วันนี้มาโฟกัสตามคลิปก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะ เป็นเกาะเล็กนะคะ เราขับเรือกันได้ประมาณสามชั่วโมงนะคะ ประมาณ สามชั่วโมงค่ะทุกคน แต่ว่าหาที่จอดเรือนะคะ ก็คือไม่เจอที่จอดเรือก็ต้องขับไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ มองไกลๆคือมันสวยมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเมย์อ่ะไม่อยากให้หิมะมันมาเลยนะคะ เมย์อยากจะหยุดเวลาแบบนี้เอาไว้นานๆเลยนะคะ คือมันคูลกับบรรยากาศนะคะ อย่างที่เมย์บอกเลยว่าชีวิตของเมย์เนี่ยคือติดธรรมชาติจริงๆนะคะ สำหรับคนที่ติดตามเมย์มาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นก็จะเห็นธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าเพจของเมย์เมย์บอกแล้วว่าเกี่ยวกับลูกธรรมชาติ อาหารนะคะ นู่นนี่นั่น แล้วก็ชีวิตของเมย์บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เห็นความสวยงามของประเทศนอร์เวย์ จริงๆแล้วประเทศนอร์เวย์มีที่สวยงามเยอะนะคะ ถ้าบางคนที่มาเที่ยวประเทศนอร์เวย์ก็อาจจะรู้จุดเด่นๆ ก็คือทุมเซอร์ แบเกน ฮอสโลนะคะ แต่ถ้าลองขึ้นมาทางเหนือ ทางเหนือมีที่เที่ยวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ทางเหนือเนี่ยเห็นแสงเหนือเยอะมากๆเลยนะคะ ดูที่ทะเลสิคะ สวยมากๆเลยวันนั้นนะคือน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะคะทุกคน ไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาที่เห็นอะไรสวยๆแบบเนี้ย เมย์ก็จะเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ ภาพเอามาลงให้เพื่อนๆช้าค่ะ คือเมย์จะสลับอย่างนี้นะคะ ลงใหม่มั่งลงเก่าบ้าง แต่ถ้าเป็นคลิปเก่ารูปเก่า เมย์ก็จะระบุวันที่ไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปใหม่ก็คือวันต่อวันเลย แต่วันนี้คืออยากจะให้เพื่อนๆเห็นจริงๆว่าธรรมชาติช่วงหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์มันสวยขนาดไหน ซึ่งเมย์เนี่ย เป็นคนบอกแฟนนะคะว่าฉันยังไม่อยากกลับบ้านขับต่อ ดูฝั่งนู้นสิคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีที่สิที่สวยๆเยอะ เอาพูดเองก็พันเองนะคะ โอเค เมย์จะพยายามลดสปีดในการพูดนะคะ เพื่อนๆจะได้ฟังกันช้าๆ ตรงนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเมย์จะบอกว่านกเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราก็น่าจะเป็นพวกนกน้ำหรือว่านกเป็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแฟนเมย์ไม่ได้ขับเข้าไปใกล้ๆนะคะ เขาบอกว่าเป็นช่วงผสมพันธุ์ของนก ถ้าเราเข้าไปใกล้มันมันจะแตกคือ ก็ไอ้ตรงนู้นน่าจะเป็นป้อมนะคะ ป้อม น่าจะเป็นป้อมเก็บไว้ดูวิวนะคะ เมย์พยายามหาที่จอดเรือตรงนั้นนะคะ แต่ว่ามันหาจอดไม่ได้เลยค่ะทุกคน คืออยากจะขึ้นไปนะคะ แต่ว่ามันไม่มีที่จอดเรือนะคะ ก็ต้องขับไปเรื่อยๆ ให้เห็นบรรยากาศ มันสวยจริงๆนะคะ ทุกคนวันนั้นน่ะ มองไปทางไหนก็คือเป็นสีฟ้าหมดเลยนะคะ เห็นไหม มันเป็นความงดงามของธรรมชาติจริงๆนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าหมอกน่ะ คือมันสวยจริงๆนะทุกคน มันเป็นเมฆนะคะ แต่ว่ามันลอยอยู่ต่ำนะ แล้วเมย์จะบอกว่าเกาะฝั่งนู้นน่ะ มันสวยนะคะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้ขับไปไกลขนาดนั้นนะคะ มันอาจจะใช้เวลาอีกสองชั่วโมง เมย์กับแฟนก็เลยขับเรือไปเรื่อยๆนะคะ ล่องดูธรรมชาติดูภูเขานะคะ คือมันเป็นอะไรที่คูลและฟินนะคะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เมย์แนะนำนะว่าเกาะ Sandsøya เนี่ยคือสวยเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะทุกคน เราเดินกันมาถึงตรงนี้เลยนะคะ คือง่ายๆอ่ะ เมย์หาจุดนะคะ เป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็เป็นหาดทรายเล็กๆนะคะ เห็นไหม นี่เดินมาถึงตรงนี้ คือวิวตรงนี้สวยนะคะ แฟนเมย์ก็เริ่มก่อไฟแล้ว เราจะปิ้งไส้กรอกกันค่ะทุกคน ใช้เวลาก่อไฟก็นานอยู่นะคะ นี่ค่ะไส้กรอกแล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ส่วนเมย์อ่ะเอาอาหารไทยมาด้วยค่ะ กินหมดแล้ว ก็ต้องกินไส้กรอกต่อย่างเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่แบบฟินจริงๆเลยนะคะ สำหรับคนนอร์เวย์นะคะ ถ้าหน้าร้อนมาทีไร เขาจะใช้หน้าร้อนให้คุ้มมากๆเลยนะคะ เขาจะพักผ่อนกันแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วการปิ้งไส้กรอกนี่ก็เป็นกิจกรรมยามยามว่างเลยนะคะ อย่างหนึ่งเลยนะ เวลาที่เราไปเดินป่า หรือว่าไปโกทรูดอะไรต่างๆนานานะคะ ต้องมีเมนูนี้มานะคะทุกคน วันนี้เมย์ก็มีให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ เป็นธรรมชาติสวยๆจากประเทศนอร์เวย์ ถ้าคนไหนชอบก็แชร์ได้นะคะ อ่ะ ยังปิ้งไส้กรอกอยู่เลยทุกคน เมย์ไม่รู้ก็จะรีบพากไปไหนนะคะ ดู คือแต่ก่อนนะเมย์ไม่ค่อยชอบกินไส้กรอกย่างนะคะ แต่พอมาอยู่กับแฟนก็กินนะคะ ก็คือเขากินอะไรเราก็ต้องกินนะคะ ไม่ใช่เอาแต่กินอาหารไทยนะคะ กินได้ทุกอย่างนะคะ แต่ก็อาจจะกินได้ไม่เยอะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะทุกคน คือบรรยากาศมันฟินแล้วมันคูลมากเลยค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ไม่อยากให้หิมะมาเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะ ไส้กรอกคือเมย์กินไปแล้วนะ สองอันนะคะ ก็ยังย่างต่อนะคะทุกคน และที่นี่คือเขาดีมากเลยนะ เขามีไม้สำหรับปิ้งไส้กรอกนะคะ เวลาที่เราไปโกทูตกันนะคะ นี่ของแฟนเมย์นะคะ นี่เป็นไส้กรอกนะคะ ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษค่ะทุกคน อันเนี้ยคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ เป็นธรรมชาติบ้านๆนะคะ จากทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพสวยๆไปพร้อมกันนะคะ ทะเลสวยมากค่ะทุกคน เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ มองไม่เบื่อเลยอะเมย์อะ หมุนอีกแล้ว หมุนอยู่นั่นละเมย์อะ ไม่รู้จะหมุนหาอะไรนะคะ อ่ะ แฟนเมย์ทักทายไปหนึ่งนะคะ มันสวยจริงๆนะคะวันนั้นน่ะ